เร็ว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 พี่ปื้มกลัว after shock ครับแผ่นดินไหวกลัวรอบสอง after shock ก็คือหลังจากแผ่นดินไหวครั้งแรกนะครับ พี่ปื้มเหตุด่วนเหตุด่วนเป็นอะไรครับ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวที่ฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆเวลาตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆบ้านเราแผ่นดินไหว เราต้องวิ่งออกมาจากบ้านด่วนเลยนะครับเพื่อนๆตอนแรกพ่อนั่งอยู่ก็นึกว่าพ่อเป็นอาการอะไรเซไปเซมา ก็ มีคนตกใจนกบินทั่วเลยนะครับเพื่อนๆมีคนเดี๋ยววิ่งออกมาจากบ้านกันหมดเลยนะ แผ่นดินไหวนะครับเรากลัวอันตรายเราต้องวิ่งออกมาจากบ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้บ้านถล่มใส่ตัวเราใช่ไหมครับ ตกใจเลยอ่ะพี่ปื้มรู้สึกไหมเมื่อกี้เป็นไง
บ้านโยก
ยืน บ้านโยกแล้วตัวเราก็อย่างเงี้ยอืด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 น้องโปรดรู้สึกไหม
รู้สึก
<laughs> ทุกคนตกใจนกตกใจเลยอ่ะนกบินทั่วเลยอ่ะ
เกมยังไม่ได้ปิดเลย
ไม่เป็นไรครับตกใจกลัวบ้านถล่มครับถ้าสั่นแรงกว่านี้แต่สั่นแบบตกใจเลยครับแผ่นดินไหวฉะเชิงเทรานะเพื่อนๆครั้งแรกในชีวิตเลยบ้านก็สั่นสั่นไปทั้งบ้านเลยครับบ้านเหมือนจะถล่มเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนตกใจหมดเลยบ้านเราเป็นไรไหมเนี่ยบ้านร้าวไหมพี่ปื้ม
ไม่
ไปดูเร็ว มีบ้านใครเป็นอะไรไหมครับ
มาโชดอ่ะ โอ้โห มาโชดไม่เป็นไรเลยอ่ะ
มีบ้านใครเป็นอะไรไหมครับ
น่ะ
อุ้ย บ้านเราร้าวหรือว่ามันร้าวอยู่แล้ว
ล้างอยู่แล้ว
ถ้าสั่นแรงอะบ้านพังเลยนะครับเมื่อกี้
โอ้ยทำไมไม่จับดีๆไม่ทำอะไรหนูเล่นเกมอยู่
สั่นตึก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  ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆแผ่นดินไหวบ้านเรานะครับฉะเชิงเทราบ้านเพื่อนๆแผ่นดินไหวกันไหมครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อน
เร็ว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 พี่ปื้มกลัว after shock ครับแผ่นดินไหวกลัวรอบสอง after shock ก็คือหลังจากแผ่นดินไหวครั้งแรกนะครับ ที่แถวจตุจักรตึกถล่มมาแล้วครับพี่ปื้มเราจะอยู่ตรงไหนอะ
ข้างนอก
ต้องพี่ปื้มกลัว พี่ปื้มกลัว พี่ปื้มเห็นคลิปยังครับที่ตึกถล่มแถว จตุจักรตรงโลโม่ TPI เลยปะ บึ้มเลยปะ
ใช่
ตอนนี้เราต้องอยู่ตรงไหนถึงจะปลอดภัยครับ
ข้างนอก
พี่ปื้มบอกดูข่าวมากลัว after shock ก็คือการสั่นครั้งที่สองอาจจะรุนแรงเหมือนกัน ตอนนี้พ่อยังเวียนหัวอยู่เลยอะ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปไปแล้วครับไหนเรานั่งตรงนี้เลยมะปลอดภัยไหม
ใช่ปลอดภัย
เนาะเพราะว่าอย่างมากก็มะม่วงร่วงใส่หัว
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมไม่เหมือนอาคารถล่มใส่ใช่ไหม โอเค กล้องวงจรปิดครับพอจับได้รถตานี่เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเลยครับ ดูจากข่าวแล้วเมื่อกี้ก็ ทุกคนน่าจะได้สัมผัสกันหมดแล้วตอนนี้ทุกคนที่อยู่อาคารสูงลงมาหมดแล้วครับ
เขาบอกว่า
แล้วก็ตึกแถว JJ มอจตุจักรถล่มมาทั้งหลังเลยแล้วก็พ่อดูอีกคลิปนึง โรงแรมหรืออาคารที่สูงๆแล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ดาดฟ้าน้ำกระเพื่อมออกมาจากอาคารเลยน้ำสาดออกมาเลย น่ากลัวมากครับเพื่อนๆ
บอกว่ารถไฟ
ตกรางเหรอ
ไม่ใช่รถไฟห้ามใช้รถไฟใต้ดินห้ามใช้
ลิฟต์ห้ามใช้อะไรทุกอย่างเลยตอนนี้จุดสั่นสะเทือนอยู่ที่ไหนครับพี่ปื้ม
รถ
ประเทศอะไรครับพม่าข่าวออกมาตอนล่าสุด
พม่า
7.7 ริกเตอร์เลยนะเพื่อนๆน่าจะเป็นครั้งแรกๆของพ่อเลยนะครับที่รู้สึกสั่นไหวเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ยายบอกว่าสระหลังบ้านไม่ใช่บ่อปลาหลังบ้านเป็นไงครับ
สั่น
น้ำกระเพื่อมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ในอ่างล้างมือกระเพื่อมออกมาเลย
น้ำหกออกมาเลยใช่ไหมครับโอ้เสียดายตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะถ้าใครบ้านใครมีกล้องวงจรปิดก็ดูตอนช่วง บ่ายโมง 27 นาทีนะครับเพื่อนๆช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงแผ่นดินไหวทั่วประเทศไทยเลยนะครับเพื่อนๆพี่ปื้มครับถ้าพี่ปื้มอยู่โรงเรียนเหตุการณ์นี้พี่ปื้มจะทำยังไงครับ อยู่ใต้โต๊ะห้องเรียนใช่ไหมครับ พอหยุดแล้วต้องวิ่งออกมาใช่ไหมครับ ที่โรงเรียนเขามีแผนไหมครับแผนการหนี แผ่นดินไหวมีไหมครับ แล้วก็ไฟไหม้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เคยซ้อมไหม เคยเนาะ
เคย
พี่ปื้มซ้อมว่ายังไงครับเพราะแผ่นดินไหวที่โรงเรียน
ไม่ได้ซ้อมแต่ไฟไหม้
คล้ายๆกันนั่นแหละวิ่งออกมาจากอาคารใช่ไหมครับ
วิ่งออกมาจาก
ทางหนีไฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเป็น8 โมงที่เคารพธงชาติแล้ว
สมมุติใช่ไหม
เขาซ้อมหนีไฟ
อ๋อตอนเคารพธงชาติเราก็วิ่งเลยใช่ไหม
พี่ปื้มมาสายพี่ปื้มสะพายกระเป๋าวิ่งออกไป
วิ่งหนีออกไปเลยใช่ไหม
พี่ปื้มอยู่แถวสาย วิ่งไปตรงสนามฟุตบอล
อ๋อเขาให้นี่วิ่งไปอยู่กลางแจ้งเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเก่งมากแผ่นดินไหวก็คล้ายๆกันเลยครับเพื่อนๆระหว่างแผ่นดินไหวนะครับเจอตัวอะไรขึ้นมาอีกตากำลังขึ้นไป เอาแมวจากข้างบนครับบันไดโยกเลยนะครับเจอแมวน้อยขึ้นไปอีกครับ แผ่นดินไหวแถมเจอลูกแมวเลยครับ4 ตัวนะครับเพื่อนๆนี่ลายเหมือนเจ้าหล่นเลยมีดำ มีลายเหมือนเจ้าหล่นหูตัวเล็กมากเลยไม่แน่ใจเลยครับ แม่เขาอยู่ไหน ทุกคนกำลังแตกตื่นกันไปหมดเลยนะครับ รอบบ้านนะครับ ไม่เคยเจอนะครับ นี่ตาขึ้นไปดูนะครับ จังหวะนั้นแผ่นดินไหวพอดีจน <laughs> ราวผ้าโยกไปหมดเลยน้องโปรดมาดูสิ ลายเหมือนจะหล่นเลยอะ แต่แม่เราไม่รู้นะครับ แม่ตัวไหนเดี๋ยวให้ตาเก็บเอาไว้นะครับ เพราะแม่เขาต้องมารับ เพราะเขาต้องกินนมนะครับ ตัวเขาเล็กมาก แสดงว่าเพิ่งออกไม่นานเองอ่ะน้องโปรดดูสิ มีทั้งหมด4ตัว มีลายสีเทา สีเข้มๆ ลายวัวด้วย มีสีลายวัวด้วย ดำขาว แล้วตัวนี้ก็ลายอะไรน้องโปรด ลายสลิด
พี่ปื้มเล่นเกมอยู่มันก็ตัวเซอะ
ตัวเซไปใช่ไหม พ่อยังคิดเลยโอ้ย พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
เนี่ยเงี้ย
ทำไมเหมือนจะวูบ เหมือนเราจะเป็นลม
เนี่ยเงี้ย
น่ากลัวไหมครับ
แล้วปื้มก็หันไปมองนาฬิกานาฬิกาสั่น
ทั้งบ้านเลยเนาะ บ้านสั่นเลย บ้านสะเทือนเลย รู้ไหมครับวิธีการเอาตัวรอดจากการแผ่นดินไหว ออกมาจากตัวอาคาร หรือว่าถ้าออกไม่ทันให้เราอยู่ นี่ครับ เข้าไปครับ เพิ่มลองเข้าไปครับ แล้วขุดตัวไว้ ใช่ครับ เพื่อความปลอดภัยของแผ่นดินไหว เวลาวัสดุ
พี่ปื้มไปดูในการ์ตูนมาเหมือนกันนะ
ใช่ เวลาวัสดุร่วงลงมาตุ้ม ไม่โดนเราเพราะว่าโดน โต๊ะข้างบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
น้อง ปวดลองอยู่ใต้นี้สิ ลองอยู่ใต้นี้
อึ๊บ ปุ้ง โอ้ย ปืนพัง
ไม่โดน
<laughs> โอเคครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ เป
พี่ปื้มไปดูในการ์ตูนมาด้วย
็นคลิปสั้นๆ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
มี
มียังไงครับ มีวิธีอะไรครับ เอาตัวรอดจากการแผ่นดินไหวครับ เอาถังครอบหัวเหรอ ทำไมครับ เหมือนหมวกกันน็อกใช่ไหม
มันจะไม่หล่นมาใส่
อ๋อ เพราะหัวเป็นสิ่งที่บอบบางที่สุดใช่ไหม
หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้ สองอย่างพร้อมกันเลย
โอ้ ปลอดภัยคูณ2เลย โอเคครับเพื่อนๆ บ้านเพื่อนแผ่นดินไหวไหมครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 มีนาคมนะครับเพื่อนๆเวลาบ่ายโมงครึ่ง
วันนี้แผ่นดินไหวใครเป็นบ้างคอมเมนต์มา
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีครับ